You cannot have Mission Impossible without having a sequence in which Tom Cruise is running.
นี่คือภาพของทีมงานนับร้อยชีวิต ที่กำลังเตรียมการเพื่อถ่ายทำฉากอันเป็นลายเซ็นของสุดยอดแฟรนไชส์สถานโลก ท่ามกลางฉากหลังอันน่าทึ่งของลอนดอน
Here we are rolling.
Here we go, we're set, and three, two, one, action!
ก่อนที่ทอม ครูซจะวิ่งจนโลกจำ ย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ผู้คนยังคงจดจำชื่อของ Mission Impossible เป็นเพียงทีวีซีรีส์จากยุค หกสิบ แต่นักแสดงหนุ่มไฟแรงวัย สามสิบสาม ปี ได้เข้าไปเสนอโปรเจกต์กับ Paramount Pictures ว่าเขาต้องการเปลี่ยนซีรีส์เรื่องโปรด ให้กลายเป็นหนังสายลับร่วมสมัย โดยมีเขารับตำแหน่งเป็นโปรดิวเซอร์ และนำแสดง
Oh, you know, same old Ethan.
มหากาพย์เรื่องราวของอีธานฮันต์ยอดสายลับในตำนานของหน่วย ไอ เอ็ม เอฟ กับหลากภารกิจที่เป็นไปไม่ได้ ไม่ได้เพียงแค่เป็นหนึ่งในแฟรนไชส์หนังแอคชั่น ที่ประสบความสำเร็จที่สุดในประวัติศาสตร์ กว่ารายได้ทั่วโลกรวมกันมากกว่า สี่พัน ล้าน แต่หนังชุดนี้ยังตอบสนองความหลงใหลในอะดรีนาลีนของทอม ครูซอย่างไม่มีที่สิ้นสุด และสะท้อนถึงความมุ่งมั่นของเขาที่มีต่อศิลปะการสร้างภาพยนตร์ ยอมเอาชีวิตเข้าไปแขวนอยู่บนเส้นด้าย เล่นฉากสตันท์เสี่ยงตาย จนกลายเป็นลายเซ็นคู่แฟรนไชส์
Tom Cruise is climbing on the outside of the building. This is just another day at work on Mission Impossible.
จากยอดตึกสูงที่สุดในโลก เกาะอยู่ข้างเครื่องบินลำยักษ์ แล้ว take off สู่ฟากฟ้า บิดมอเตอร์ไซค์ดิ่งพสุธาจากขอบหน้าผา ทั้งหมดที่ว่ามาล้วนเป็นส่วนหนึ่งของปรากฏการณ์ความบันเทิง ชวนหวาดเสียวแบบคอมโบ ที่ทอมและผู้กำกับคริสโตเฟอร์แม็กควายลีต่างช่วยกันผลักดันขีดจำกัดการสร้างภาพยนตร์ ให้เกิดขึ้นจริงบนจอยักษ์ โดยมีแรงบันดาลใจมาจากหนังตลกยุคขาวดำของบัสเตอร์คีตัน และชาลีแชปลิน ที่มีส่วนผสมของทั้งแอคชั่น ดราม่า ตลก โศกนาฏกรรม และชัยชนะ
You've no idea the power I represent. It knows your story and how it ends.
เพราะชีวิตคือผลรวมของทุกสิ่งที่เราเลือก การตัดสินใจของทอมและแม็กคิวที่อยากทำหนังภาค เจ็ด และ แปด ให้มีเรื่องราวที่เชื่อมต่อกันโดยตรง เพื่อปิดตำนานของอีธานฮันต์อย่างสมบูรณ์ นำพาพวกเขาและทีมงาน สู่การทำงานอย่างต่อเนื่องยาวนานกว่า สี่ ปี
None of our lives can matter more than this mission.
I don't accept that.
ย้อนกลับไปใน Dead Reckoning อีธานฮันและทีมต้องเผชิญหน้ากับศัตรูที่อันตรายที่สุดเท่าที่เคยเจอ อย่าง The Entity ปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ ที่คิดก่อการกบฏ ใช้ความล้ำหน้าเป็นอาวุธพิฆาต
Whoever controls the entity controls the truth.
รวบรวมเหล่ายอดมือสังหารสุดอันตราย นำโดยอดีตยอดจารชนอย่างแกเบรียล ให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของแผนการอันแยบยลที่แม้แต่อีธานฮันก็ไม่อาจวิ่งตามทัน
You will never get there in time. I know what matters most to you, Ethan.
It rebelled, rewrote itself, and evolved into the Entity.
แม้จะสามารถเอาชีวิตรอดจากรถไฟตกราง รวมถึงการช่วงชิง Cruciform Key กุญแจที่เป็นเครื่องปิดตาย The Entity มาได้ แต่ภารกิจที่แท้จริงของพวกเขาเพิ่งเริ่มต้น
Wherever it leads, whatever it takes to get there, you'll have to do it on your own.
ท่ามกลางหายนะที่นับถอยหลังเข้ามาทุกที อีธานและทีมต้องหลบหนีจากการไล่ล่าทั่วทุกสารทิศทั้งรัฐบาลสหรัฐที่ต้องการควบคุม The Entity หรือแม้แต่แกเบรียลที่ยังคงแค้นไม่หาย ในขณะที่มีทุกชีวิตเป็นเดิมพัน พวกเขาต้องฝ่าตายไปยังสุดขอบโลก ดิ่งลึกสู่ก้นทะเล เพื่อค้นหาเรือดำน้ำเซเวสโทโพที่ซ่อนตัวของมหาวายร้าย เอ ไอ ปิดปฏิบัติการล่าพิกัดมรณะ
What exactly is your plan?
รวมเป็นสักขีพยานภารกิจที่ยิ่งใหญ่ และท้าทายที่สุดทั้งในจอและนอกจอของทอมครูซที่ต้องการมอบสุดยอดประสบการณ์สู่สายตาผู้ชม สร้างสรรค์สุดยอดภาพยนตร์ระดับโลก เน้นถ่ายทำจริง สถานที่จริงทั่วทุกมุมโลก พร้อมทำลายทุกขีดจำกัดของงานสตันท์กายกรรมท้ามฤตยู
As you can see, we are filming the latest installment of Mission Impossible. And right now we're over gorgeous Florida Canyon in stunning South Africa.
ที่คุณเห็นอยู่นี้ไม่ใช่ ซี จี ไอ แต่เป็น footage จริง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของทอม ครูซที่กำลังเกาะอยู่บนเครื่องบินปีกสองชั้นจากยุค สามสิบ Boeing Stearman ฉากแอคชั่นกายกรรมเหนือเวหา ควงสวาทบนความสูง หนึ่งหมื่น ฟุต ความเร็ว สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง safety เดียวที่เขามีคือสลิงหนึ่งเส้น ฉากชวนหวาดเสียวท่ามกลางทิวทัศน์อันสวยงามของแอฟริกาใต้ ที่สุดของ moment แห่งปีที่จะทำคุณอ้าปากค้าง
The wind distorts your vision. It's almost impossible to breathe.
และไหนๆก็อยู่บนฟ้า ไม่กี่วันต่อมา เขาก็ดิ่งพสุธาจากเฮลิคอปเตอร์ บนความสูง หมื่นสองพัน ฟุต พร้อมติดกล้องไว้กับตัว บันทึกนาทีชีวิตด้วยตัวเอง จากอากาศอันเร่าร้อน สู่ความหนาวเย็นเยือกของสวอลบาร์ดประเทศนอร์เวย์ ดินแดนขาวโพลนนั้นห่างไกล และไม่เคยมีใครถ่ายทำหนังมาก่อน ทีมงานต้องใช้เรือตัดน้ำแข็ง ในการเดินทางเพื่อไปถึง ถ่ายทำฉากผจญภัย วิสัยทัศน์สุดลูกหูลูกตา ท่ามกลางอุณหภูมิติดลบ สี่สิบ องศา ก่อนที่ต่อมาจะถึงคิวของฉากไคลแม็กซ์ที่ทุกคนต้องกลั้นหายใจตาม เพื่อปิดบัญชี The Entity อีธานต้องดำดิ่ง สู่เรือดำน้ำเซเวสโทโพลที่จมอยู่ใต้ทะเลลึก ฉาก stunt ที่แสดงถึงความมุ่งมั่นและความทุ่มเทของทอมครูซในการสร้างสรรค์ฉากแอคชั่นที่สมจริง และน่าตื่นเต้น ผ่านเทคโนโลยีการสร้างหนังที่ล้ำสมัย การฝึกฝนอย่างเข้มข้น และการวางแผนที่ละเอียดถี่ถ้วน ทอมต้องผ่านการฝึกระบบหายใจจากผู้เชี่ยวชาญ เพื่อเพิ่มความสามารถในการกลั้นหายใจให้นานขึ้น นอกจากนี้ เขาและแม็กคิวยังพัฒนาระบบสัญญาณมือเฉพาะกิจ เพื่อสื่อสารใต้น้ำให้อย่างมีประสิทธิภาพ บททดสอบที่ทั้งทรหด และท้าทายขีดจำกัดความเป็นมนุษย์
Shooting underwater, there's always a sense of danger.
เตรียมพบกับบทสรุปของมหากาพย์ สามสิบ ปี ที่สุดแห่งภารกิจที่เป็นไปไม่ได้
Our lives are the sum of our choices.
ที่สุดแห่ง mission สุดอลังการ
This is recalling your destiny.
ที่สุดแห่งประสบการณ์ ความมันหยุดโลกในโรงภาพยนตร์ อย่างที่เรื่องไหนก็ให้ไม่ได้ นอกจากทอม ครูซและ Mission Impossible
I have no regrets. Neither should you.
I need you to trust me. One last time.
Mission Impossible The Final Reckoning ปิดปฏิบัติการล่าพิกัดมรณะ สิบเจ็ด พฤษภาคม ในโรงภาพยนตร์ สัมผัสประสบการณ์ชมภาพยนตร์ที่สมบูรณ์แบบในโรงภาพยนตร์ Sigma CineStadium เป็นส่วนหนึ่งของทุกความอลังการ ด้วยระบบเสียงที่ดีที่สุดในโลกภาพยนตร์ Dolby Atmos ทันสมัยด้วยลำโพงเหนือศีรษะกว่า หกสิบสี่ ตัว ได้ยินทุกรายละเอียด กระหึ่มทุกคิวบู ตระการตาด้วยระบบภาพดิจิทัล Cinema โฟร์ เค ให้ภาพคมชัดถึงขีดสุด บนจอภาพแบบ Giant Screen ตื่นตะลึงเต็มตา พร้อมการออกแบบที่นั่งแบบ Stadium Seat นั่งตรงไหนก็ชัดเจนสุดๆ สัมผัสสุดยอดประสบการณ์ในโรงภาพยนตร์ Sigma CineStadium เตรียมมันหยุดโลก เลือกที่นั่งที่ดีที่สุดก่อนใคร กับ Mission Impossible The Final Reckoning ที่โรงภาพยนตร์ เอส เอฟ ทุกสาขา เช็ครอบฉาย ซื้อตั๋วหนังง่ายๆ ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน SF Cinema รีบซื้อตั๋วก่อนใครที่ เอส เอฟ พร้อมแพ็กเกจพิเศษสุดคุ้ม Mission Special Pack มาพร้อมตั๋วหนัง สอง ที่นั่ง น้ำอัดลม สอง แก้ว พร้อม เอส เอฟ Pass Collectible Ticket หนึ่งใบ ซื้อก่อนคุ้มกว่า จำนวนจำกัด เพียง ห้าพัน ชุดเท่านั้น แล้วไปมันพร้อมกันที่ เอส เอฟ ก่อนจากกันไป บอกพวกเราหน่อยครับว่า คุณคาดหวังอะไรจากหนังภาคใหม่ ถ้าคุณรักหนังแอคชั่น ก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์ และกดปุ่มแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดหลากคอนเทนต์สุด exclusive เจาะลึกถึงหนังระห่ำกว่าใคร ที่เดียวที่จอดอ Just Do It พิมพ์จารีภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทย